กราบสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนนะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกับช่องสาวติ๊กบ้านนา ชาแนล พี่น้องมาพอกันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเนาะพี่น้องที่หลังนี่ก็เป็นตะกาเนาะพี่น้องเนาะต้นลำเขาเนาะพี่น้อง กับมื้อนี้ก็สติ๊กออกมาเผากาพี่น้องเนี่ย กับบรรยากาศแดดก็ฮ้อนฮ้อนเวลาเที่ยงๆแบบนี้ก็ คืออยากกินส้มมะขอพี่น้องก็เลย เก็บมะขอมาพี่น้อง เป็นหมากเลยพี่น้องเป็นพวงบักใหญ่ๆเลยมาขอสติ๊กเกอร์พี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องมากินส้มมะขอนำกันเด้อจ้า พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเมื่อสุกูสุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินส้มมะขอนำกันกับสติ๊กเนาะพี่น้องนี่มามาขอสติ๊กพี่น้อง เป็นกลางเป็นใหญ่เลยพี่น้อง มามาพี่น้องมากินส้มนำกันเด้อจ้าพี่น้องมาอนุญาตกินส้มกันพี่น้อง มาคำน้อยมากินส้ม
กิน
เป็นอีช่างอะนะฮะ มากินส้มกัน
กิน ก็จะว่าอยู่นี่เลย
มันมาแต่ใช่อดีตอะ ฮะ มาแต่ใช่อดีตอะ
มันก็หัวคอ
พี่ชม จะมาแต่ใช่
แต่เพื่อน
คือพี่กะโหลก ใบกะลายได้พี่น้องขอ
อื่นไม่ไหว
ฮะไม่รู้ป่ะ น่ะ นี่พนักคุณตา
อืม
นี่นี่ป่ะ พี่น้อง ตัวตัวตัว
<laughs>
<laughs> แบบน้อง
ไม่ชูฟรี ของไอ้แม่มีหอนแน่แท้
มา มาไอ้บ่ จะไม่กรอบมันก็ไม่พอพี่น้อง
ขอที่ไม่ได้
ไม่ก็ฮ้อนหอมน้อง มาขอยั่วๆจ้า
โอ้
มาขอยั่วๆจ้า พี่น้องเอ้ย จะได้แต่มันบ่ทันชุกพี่น้องเอ้ย มาขอสติ๊กกะหลายอยู่ แซ่บบางอย่างถ้วย เดี๋ยวสุดท้ายพี่น้องเบิ่ง เอามาขอสติ๊กลายเป็น ดกดกดกเลยพี่น้อง สติ๊กพี่น้องเอ้ย ก็เป็นดกอยู่เด้พี่น้องเก็บมากกับบักหลายๆนี่พี่น้องอือ พี่น้อง พี่ผัวเป็นปลาป่า พี่น้องไม่จะมาขอนี่พี่น้อง นี่เป็นปัดปานเนาะพี่น้องเนาะ ต้องซื้อพี่น้องอยู่บ้านเฮา มาขอว่าต้องซื้อ ต้องซื้อเสียเงินพี่น้องพอ เป็นหมากเลยพี่น้อง จะมาขอ จะมาขอแซ่บๆมีคนทะเลแซ่บก็เนาะ เนาะ ขอแต่ก่อนหน้า
อันนี้กระรัง
มันมีหนังเนาะ
ไม่ก็แค่
จุ่มๆหวานๆพี่น้อง
บ่มีหมาไงจัก
กินแต่ กินทั้งชิ้นมันกินทั้งกามมันมันจะของพี่น้อง
บุย
สิได้ดำนาเลยพี่น้อง กากเคี้ยวซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย เขาบอกจะเสร็จเนาะ ไปใช้เสาแล้วนะ บุ้งเห ต้น พี่น้องเคยได้กินบ่พี่น้อง ตัวมะขอ พี่น้องรู้จักบ่มะขอพี่น้อง รู้จักชมมะขออยู่บ่พี่น้องเอ้ย มันจะชุกเป็นไงพี่น้อง มันชุกเป็นแสบพี่น้อง อายขึ้นมาพี่น้อง แล้วมันตกกันเริ่มทุกข์ละ ไม่ได้แตกมันสิเน่าเนาะ ติกเต็มสวนพี่น้อง สบายดีพี่น้องเมื่อสุขสุขคนเด้อจ้าพี่น้องบ่ว่าทั้งพี่น้องทั้งพังไทยพังลาวเมื่อสุขสุขคนนะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพอกับช่องสติบานาชาแนลคือเก่านะพี่น้องมื้อนี้ก็ กินชมมาขออยู่กลางหน้าแหละพี่น้องมื้อนี้ก็ มาเผากะพี่น้องบ่ทันได้ดำหน้านะพี่น้องก็เลยแบบ ตื่นแต่นอนมาแล้วก็เผากะกับบรรยากาศแบบ ชุ่มฉ่ำเนาะพี่น้องแบบเขียวกระซ้ำมันนะพี่น้อง ตื่นมาแต่นอนเลยอยากกินส้ม กินข้าวแล้วก็นอนตื่นมาแต่นอนแล้วกินส้มมาเท่านั้นแหละชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ยหาหยังบ่มีความสุขเลยพี่น้อง <laughs> อุ้ยพี่กะ ตื่นมาแล้วก็อยากส้มพี่น้องกินส้มมื้อ ส้มมะขอพี่น้อง ทุกมื้อ อยากกินแห้งพี่น้อง อยู่ตรงไร่ตรงนาพี่น้องเห็นบ่กะกะกะที่ เนี่ยปลูกเขาอะนะพี่น้องก็เลยแบบ เขียวเขียวเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ดีดี ทุ่งนาเนาะ
ได้เห็นครับ
กินชมมาเลยเธอมาแม่ชมมาขอ ฮะ ไปไปใช้เจ้าหั่นน่ะ
ไป บ้าน
มาแม่กินชมมาขอเลย
เรา เราที่ไหน
จะกินชมซัง
ที่ตั้งคุณ
เออ
ไปไปกินมัน
กินมาก
เออ
แล้วบ่ได้มา
ว่าแต่หน้าเขา
ถ้าได้รับนะครับ
ก็เลยกิน
แม่นเขาพอสมองว่า
ห้ามตายเนาะ
ฮะ ว่าแม่นเขาพอสมองว่า จักใช้น้ำมัน ไอ้สัก เริ่มถือกินเนี่ยคือข้าวมันหรอมันน้ำมันกระชวนพ่อแม่นเนาะ
ของเจ้าน้ำมันแดงๆได้จากอันนั้นพอ
ฮะ
บ่แม่นกระชวนได้ น้ำมันแดงๆอันนั้นมันอันสัก
น้ำมันไอ้สัก
อืม
จักเนาะมันแม่ เฮ้ใช่ใช่ โอ้ยยัง
สมพี่น้องสม
เฮ้ยอยากแถวไร
ให้น้ำมันไอ้ช่าง
เออ
จักกระชวนจักกระชวน
มันจัก มันมาชัก
เออเรื่องแล้วจักกระหลัง
เออ แม่น้ำมันหอมเนาะมันมันจะมันจักเนาะเนาะ
ก็กระชวนกันนี่
บางมือก็ยากอยากนี้เลยพี่น้องสม
หาไหมหาเนี่ย
อุ้ยมันชอบมากเลย
เราจะว่าเราผมจันที่
<laughs>
เรา คือแต่เขารู้
ว่าเท้าเท้า ว่าเบิ่งรถไทยเลยนะนี่ผม รถมันใต้ได้ยินรถไทย มา รถเบิ่ง ติดเบิ่งมาติดบ่ไร เป็นอะไร ความพังปฏิมันบ่แห้งบ่ได้มันเป็นบ่
ให้หลอกหลอก
มันความปฏินั่น ได้โอ้ยลาเคย ไอ้มาเท้า มาเคยมาเท้าว่ามันต้องตั้งเนาะ เอาเมื่อไรก็ขอเมื่อไรจังไรไป มันใต้อยู่ดีไทย ผมโลกทำหลังยังใช้ไทยอยู่
ก็ไม่ได้หลอกมันที่นั่นหรอก
เพราะอะไรเลยคือคอยจะหนีมาติดยังบ่ได้แก่บ่ติดก่อนยังไหลคอยว่าแห่เนาะ แล้วบ่ถึงมันบ่ได้ที่เอาที่บ่แม่ แม่บ่ถึงมา เยต้านี่ แล้วรถนั่นเขาติดโอ้ยคือผมเจ้า โอ้เขาเสียมาเนี่ยอยู่
แต่ที่มันเป็น
อันนี้ยังบ่มอนไหนยังบ่ได้แก้ มอนรอบนึงก็บ่ได้ย้อนมันผ่านเจ้าจะคอ มันเป็นบ่ได้ที่ว่าพูด
พูด
ฮะ
พูดพูดแล้วมัน
นั่นอะไร
เออ
เขาคอยจะบ่พูดอะไร เขาอยากแก้ยังจะไร
มันจะผ่านพูด
เขาอยากว่า
จะว่า
ถุงหน้าพี่น้อง
มันหืดเนาะ
อยากเคี้ยวพี่น้อง
ไร
ขาดไปทำนาเลยพี่น้องเอ้ย
ยอม
ตายพักกันเดียว
งามเลย กันนั่นเอง
ไปทั้งไป
ไปไปหมู่
เฮ็ดเป็นพวกใส่เนาะ
อืมโยพูดมันเด็กพูดมันเด็กแต่ไม่ได้มาขาดติดติดติดกันเป็นพูด
เออ
แม่พอเราเล่ามาให้เราจะดีที่เราพูดเขาว่า เรื่องมันขาดเนาะ เพราะวันหนึ่งมันไปเลย
น่าลงเบ้าเอาไปเลยเนาะ
อืม
เรานะ
เท่า
ไปเถอะ
อ่าเขาแท้
เออ
โอ้ไทยกับอะไรเจ้างนี่ มือไม้ดูกับไม้ เดี๋ยวอันนี้อันนี้มันเลือกกินแหละ
ให้เนาะ
อืม มันก็ใช้ได้เลยมีจอดเนาะ เฮ็ดมันก็ได้คน
วิ่งตรง
อืม อันนี้
แจ้ว่าที่
แก้ทั้ง รถนะ
ไปตลาดบ่ไอ้เทิง
ฮะ
พาเมียไปตลาดสิ
เพราะอะไร
แซ่บพี่น้อง
เขาเพราะเขา
เป็นจังไดพี่น้องพังไทย ทางไทยพัง พี่น้องทางพังไทยได้ดำหน้าเมื่อไหร่บ่เนาะพี่น้อง แต่สติกว่าท่านได้ดำเด้พี่น้องกำลังไก่สิดำแบบนี้มือนี่แต่พี่น้องก็สิดำ
แล้วปีปะตัวน้องชาย
อืม
ไปทางกัน
ยังมาตอกกะพี่น้อง
ก็เราปีใต้
ลืมมือก็ดำได้
ติดน้อง เฮ้ย เจ้าขั้นนี้นะ โอ้ย เราเคยจับอ่ะ บอก ลูก ลูกนะ
แซ่บพี่น้อง แต่ว่าคลิปวันนี้ก็ คือสิได้จบ
แล้วป้าที่เนี่ย ไฟมัน
ลงเพียงสำนีนะพี่น้อง
มัน
เจอกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายพี่น้องสบายดีเมื่อสุขทุกคนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องสติ๊กเด้อพี่น้องกดติดตาม ในการฝากติดตามช่องสติ๊กบ้านนา ชาแนล พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ คลิปคงสิจบในเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง มาขอกันยังหลายอยู่พี่น้องยังกินบ่หมดอยู่นี่ เจอกันใน เจอกันในคลิปหน้าอีกพี่น้อง มื้อนี้กะสติ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันในคลิปหน้ามื้อนี้ บ๊ายบายสบายดีพี่น้อง
มันจะได้ประแทน